ในกีฬากอล์ฟเนี่ย ช็อตอะไรที่ทำให้พี่ๆเพื่อนๆหัวเสียมากที่สุด ระหว่าง drive ออกไปแล้วแหกซ้ายแหกขวาตกน้ำเข้าป่าหายไปกับ พัตเก็บระยะสั้นๆ 3 ฟุตไม่ลง ก็ชัดเจนครับคำตอบก็คือที่มันทำให้เราค้าง <laughs> อยู่ในหัวไปหลุมถัดไปเนี่ยเอ้ยทำไมวะสั้นๆแต่ไม่ลงอะไรเงี้ยก็คือพัตเก็บไม่ลง ก็ ปัญหามันไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีสาเหตุมาจากเรื่องของอาจจะไม่เราอาจจะลืมทำ routine เพื่อลดความประหม่านะครับสังเกตในโปรในทัวร์เนี่ยเขาจะทำ routine สม่ำเสมอชัดเจนเป๊ะๆทุกครั้งก่อนจะเข้าพัต อย่างไทเกอร์วูดเนี่ยก็จะเดินรอบหลุมเลยไปมองท้ายหลุมมองหน้าหลุมซ้อมพัต2ครั้ง แล้วก็พัตเห็นไหม ผมไปอ่านหนังสือเจอเรื่องของจิตวิทยากอล์ฟอ่ะก็บอกว่าการทำแบบเนี้ยมันเป็นปัจจัยการทำ routine เป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้เพื่อลดความกลัวเพื่อลดความประหม่า มันเป็นการบริหารความกลัวอย่างหนึ่งดังนั้นก็ต้องมี routine อันนี้จบไป อันนี้อุปกรณ์ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับไอ้พัตเก็บสั้นๆเนี่ยทุกอย่างเป๊ะหมดทุกอย่างเลย stroke ไปโป้งไม่ลง ก็บางทีหน้าไม้มันบิดนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ลงแล้ว สมัยนี้มันก็เลยมี พัตเตอร์ที่เขาออกแบบมาเคลมมาว่าถ้าเป็นตัวหนึ่งที่เป็นคู่แข่งกับ ParaDOX ตัวเนี้ย นะครับก็จะมีพัตเตอร์ Lab ใช่ไหมอันเนี้ยแต่วันนี้ผมจะพูดถึง ParaDOX ซึ่ง มันจะ เน้นไม่ใช่แบบเป็น Zero Torque เหมือน Lab พัตเตอร์ มันจะใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Principal Axis Technology นะครับมันจะดีไซน์แปลกๆอะถ้ามองภาพด้านข้าง หัวพัตเตอร์หรือว่า toe เนี่ยมันจะสูงกว่า heel ส้นพัตเตอร์ เห็นไหมฮะ แต่ถ้ายืนจดมองภาพด้านบน ถ้าเป็น blade พัตเตอร์เนี่ย สไตล์ blade ที่เป็น ParaDOX เนี่ย มันก็จะมองเป็น blade ธรรมดาไม่มีอะไรไม่ได้รบกวนสายตาอะไร แต่ จับครั้งแรกอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยแต่สักพักนึงก็ชินก็มองไม่ได้รบกวนสายตาเป็น blade ธรรมดา แต่ถ้าคนที่ไม่ชอบ center shaft ที่มันปักตรงกลางเนี่ยอันนี้พัตไม่ได้เลยนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเราชอบหรือเปล่า เจ้า ParaDOX ก็จะมี2รุ่นนะครับก็คือรุ่น blade กับรุ่น mallet ถ้าผมแนะนำถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อพัตเตอร์ตัวนี้แนะนำดาวน์โหลด รายงานนี้ไปอ่านประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับมีความยาว17 หน้าผมได้เรียบเรียงเอาไว้จาก หลายๆที่นะครับ และถ้าใครจะซื้อเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อที่เป็นก้านติดมาจากโรงงานเลยที่เป็นตัวท็อปอ่ะ ก้านมันจะเป็นก้าน Stability นะครับทัวร์ อย่าไปเอารุ่นถูกกว่านะครับก้านมันไม่ work ไหนๆก็ซื้อแล้วเนี่ยเฉพาะก้านอย่างเดียวมัน10,000 กว่าบาทแล้วนะ คุ้มกว่านะซื้อที่เป็นแบบแพ็กเกจเข้ามาเลยจะคุ้มกว่าไปซื้อแยกนะครับ